ในห้วงสัปดาห์ที่ 2 ของการฝึกซ้อมฝีพายในการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคกำลังพลฝีพายของกองทัพเรือยังคงทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารในวันที่ 27 ตุลาคมนี้ให้เกิดความพร้อมเพรียงสมบูรณ์แบบที่สุด โดยที่อู่ทหารเรือธนบุรีกำลังพลได้ทำการฝึกซ้อมการพายเรือพระที่นั่งจำนวน 4 ลำประกอบด้วยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 เรือพระที่นั่งอนันตนคราชและเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์เพื่อให้จังหวะในการพายเรือเกิดความพร้อมเพรียงสมพระเกียรติที่สุดโดยเฉพาะท่าพายนกบินซึ่งเป็นท่าที่จะต้องใช้ในการพายเรือพระที่นั่งให้เรือแล่นไปอย่างเป็นระเบียบสวยงาม
สำหรับการฝึก วันนี้เป็นการฝึกในสัปดาห์ที่ 2 ซึ่งจะเน้นเรื่องของจังหวะลักษณะท่าทางและเรื่องของความพร้อมของการขึ้นพายลงพาย พร้อมกันนั้น ก็จะเป็นการรับบทเฮเพื่อให้เกิดความแม่นยำเกิดความเข้าใจในเรื่องของลักษณะท่าทางและการพายให้เกิดท่วงท่าและลีลาที่สวยงามออกสู่สายตาของผู้ชม
ก็เห็นถึงความพัฒนาของฝีพายของเรือพระที่นั่งแต่ละลำครับจากวันแรกถึงวันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นค่อนข้างมากครับ แล้วก็หวังว่าวันจริงจะ ปฏิบัติงานให้สมกับพระเกียรติของพระองค์ท่านครับ
แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
มีนักท่องเที่ยวและประชาชนมาให้กำลังใจอย่างล้นหลามทุกวันเลยครับตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงสัปดาห์นี้ครับ
มีกำลังใจเพิ่มขึ้นนะ
มีครับมีกำลังใจมากขึ้นแล้วครับ
ขณะที่ในส่วนของการฝึกซ้อมฝีพายในแม่น้ำเจ้าพระยาทุกๆวันกำลังพลจะต้องเข้ารับการฝึกท่าพายนกบินท่าพายพลราบตามประเภทเรือฝึกพายตามระดับพายหนักและเบาฝึกพายทวนน้ำตามน้ำกับลำตามลำพังเพื่อให้คุ้นเคยกับกระแสน้ำของจริงเพราะการฝึกพายเรือจะต้องมีการนำเรือและจัดรูปขบวนย่อยรักษาหน้าตับระยะต่อของริ้วเรือให้เป็นระเบียบควบคู่ไปกับจังหวะทำนองการร้องที่ปัจจุบันใช้ในการเห่เรืออยู่3ทำนองคือชาละวะเห่ มูละเห่และสวะละเห่
สุวรรณหงส์ ลงลอย ลง งามผุด พอง ลอง ลอย ลำ
พร้อมกันนี้ล่าสุดกองทัพเรือยังได้นำกำลังพลที่ทำหน้าที่แตรสัญญาณและกระทุ้งเส้ามาทำการฝึกในลักษณะท่าทางและรูปแบบการฝึกบนบกด้วยซึ่งกำลังพลส่วนนี้จะร่วมลงฝึกในเรือในสัปดาห์หน้าเพื่อความพร้อมของทุกตำแหน่งก่อนที่จะมีการฝึกซ้อมย่อยครั้งที่ 1 ในวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ซึ่งพี่น้องประชาชนผู้สนใจสามารถเข้าชมการฝึกซ้อมของกำลังพลฝีพายและความงดงามของขบวนเรือพระราชพิธีที่นับว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกได้ตลอดสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่สะพานพระราม 8 จนถึงวัดอรุณราชวราราม นิพิพลชัยพฤกษ์ทีมข่าวทหารททบ 5 รายงาน